ทีนี้ลองไปดูสัญญาณนอกจากการปะทะที่ฝั่งกัมพูชายิงเข้ามาก่อนนะคะ ปรากฏว่าสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาและเรียงตั้งแต่ศุกร์เสาร์อาทิตย์ ชาวบ้านหลายพื้นที่บอกว่าไปพบโดรนปริศนาบินเข้ามา คาดว่าเป็นฝั่งกัมพูชานะคะที่บินเข้ามาอาจจะมาสังเกตการหรืออะไรก็ตาม ล่าสุดเนี่ยมีการเปิดเผยภาพนี้นะคะที่อำเภอกาบเชิงสุรินทร์ปรากฏว่าตั้งแต่วันที่ หก ธันวาคมที่ผ่านมา มีโดรนปริศนาบินเข้ามาในพื้นที่ชาวบ้านก็บอกว่าชรบเนี่ยต้องมีการลงพื้นที่ดูแลความปลอดภัยกันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยค่ะไปดูภาพนะคะคุณสิริวุฒิวงศ์เจริญกำนันตำบลด่านอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์พร้อมด้วยผู้นำชุมชนชรบแล้วก็ชาวบ้านในพื้นที่ต้องลาดตระเวนกันแบบนี้แล้วเป็นทุกคืนนะคะคุณผู้ชมก่อนที่จะมีการปะทะอาสากว่า ยี่สิบ คนเดินลาดตระเวนดูแลความสงบเรียบร้อยภายในหมู่บ้านซึ่งเป็นหน้าที่ที่ต้องทำทุกวันเพื่อรักษาความปลอดภัยและความสงบเรียบร้อยในห้วงสถานการณ์ชายแดนที่ไม่ปกติรวมถึงสังเกตการบุคคลที่อาจจะแอบแฝงเข้ามาในพื้นที่และโดรนปริศนาต่างๆซึ่งอย่างที่บอกไปว่ามีภาพเมื่อวันที่ หก ธันวาคมไปพบโดรนปริศนานะคะ
ใช่ไหมนะ
คาดว่าเป็นฝั่งทหารกัมพูชาบินเข้ามาแล้วก็เปิดไฟกระพริบนี่บินวนอยู่ในพื้นที่เหนือท้องฟ้าตำบลด่านประมาณห้าลำ
โดรน น่าจะอยู่บนคาสิโน
ลักษณะผิดปกติและขณะเดียวกันคืนก่อนหน้านั้นก็พบโดรนบินเข้ามาประมาณสิบลำทางนี้หมู่บ้านด่านเนี่ยอยู่ไม่ไกลจากชายแดนห่างจากช่องจอมเพียงแค่หนึ่งกิโลเมตรเท่านั้นเองจึงมีโอกาสเป็นไปได้ว่าหากเกิดการปะทะกันอันนี้คือห้วงเวลาก่อนปะทะนะคะ
มันกินสิ
ชาวบ้านเขาก็บอกว่าทหารกัมพูชาเนี่ยมีโอกาสเลยที่จะใช้บ่อนคาสิโนทั้งสองแห่งในฝั่งโอสมิตกัมพูชาบังคับโดรนหรือว่าเป็นฐานปฏิบัติการก็ได้ คุณประโยชน์สุขเต็มนะคะเป็นอดีตสมาชิกอบตและชรบหมู่บ้านด่านก็บอกว่าต้องเดินลาดตระเวนกันทุกวันสถานการณ์เนี่ยก่อนหน้านี้แม้จะยังนิ่งแต่ว่าก็จะเห็นโดรนบินเข้ามาต่อเนื่องไม่ทราบว่าเป็นของฝ่ายไหนแต่คาดได้ว่าเป็นฝั่งกัมพูชาบินวนเข้ามานะคะชาวบ้านก็เหมือนเดิมคืออยากจะให้จบเร็วๆชรบเนี่ยเดินลาดตระเวนกันแบบนี้สี่เดือนเต็มแล้วนะคะคุณผู้ชมดังนั้นฝากถึงรัฐบาลด้วยจัดการทุกอย่างแล้วก็ที่สำคัญดูแลชุดชรบหมู่บ้านชายแดนด้วยค่ะ
แล้วเรื่องโดรนนะครับเห็น
ทั้งโดรนเมื่อกี้ก็เห็นอยู่สองลำสามลำครับ
อืม
แต่ไม่ทราบว่าของฝ่ายไหน
ครับแต่คาดว่าเป็นของเขมรไหม
คงคาดไม่ได้ครับ เพราะว่าเราไม่รู้
อ๋อแต่เห็นบินบ่อย
เห็นเห็นครับ
อ๋อครับสถานการณ์ก็ยืดเยื้ออย่างนี้นะ
ครับก็อยากให้จบครับ
อยากให้จบเร็ว
เมื่อไหร่จะจบไม่รู้เนาะ
อืม
ครับ ผมต้องวอนรัฐบาลครับ เห็นความสำคัญของชุดชลบของหมู่บ้านเราด้วย
อืม
วันเรานอนทุกวันครับ เดิน ส่วนหมู่บ้านผมนี่ประมาณสองทุ่มก็จะเดินรอบหมู่บ้าน
อืม
กว่าจะจบก็ประมาณชั่วโมงกว่าสองชั่วโมงครับ
ครับ
มีข้อมูลจากคุณสุริยาเมาสมนะคะเป็นจิตอาสาที่ทำหน้าที่ชรบในพื้นที่ก็บอกว่าโดรนที่เห็นเนี่ยเชื่อได้ว่าเป็นฝั่งกัมพูชาบินเข้ามาหลายลำชรบหมู่บ้านเนี่ยเดินเข้ามากันเดินลาดตระเวนแบบนี้สี่เดือนแล้วดังนั้นอยากจะให้จบเร็วๆค่ะล่าสุดมีคำชี้แจงจากโฆษกทบเพิ่มเติมด้วยนะคะเรื่องของการใช้เครื่องบิน เอฟ สิบหก ส่งขึ้นปฏิบัติการนะคะคุณผู้ชมทำลายที่ตั้งอาวุธของกัมพูชาเพราะว่าปรากฏว่าฝั่งกัมพูชาตอนนี้ใช้ปืนใหญ่แล้วก็ปืนคอยิงใส่ฐานของทหารไทยเป็นเหตุให้ทหารของเราเสียชีวิตหนึ่งนายเบื้องต้นเพิ่มเติมบาดเจ็บมาสี่นายแล้ว
และภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะคะ
โอ้
เป็นภาพที่ทหารเขมรลงคลิปค่ะ บอกว่า เอฟ สิบหก ไทยทิ้งไข่ถล่มคาสิโนจนพังราบในพื้นที่ช่องอานมานะคะ โดยฝ่ายไทยเนี่ยเราไปตรวจสอบเจอแล้วว่าไอ้ที่ตั้งคาสิโนเนี่ยมันถูกปรับเป็นฐานทหารค่ะ ซุกซ่อนอาวุธหนักเอาไว้เพื่อเตรียมการโจมตีเป้าหมายพลเรือนของไทย
อืม
ซึ่งอยู่ลึกเข้ามาในชายแดนของเราตอนนี้นี่ค่ะ รับไข่ไปทานตั้งแต่เช้าแล้วค่ะ
ค่ะ อืมแต่ว่าเบื้องต้นตอนนี้เสียชีวิตหนึ่งเจ็บสี่นะคะของฝั่งเรา